บทที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม หลังจากกองอี้งเก้เข้าบริษัทเจียงเฟิงหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมาและติดต่อจินชิฮาว พี่จินเราจะไปพบกันที่ไหน เราจะพบกันที่ประตูของถนนโบราณหรือไม่จินชิฮาวหัวเราะเบาหัวเราะเบา เจียงเฟิงตอบว่า บราเธอร์จินเจอกันที่ถนนโบราณ เช้านี้ที่ถนนโบราณจะจัดการประชุมโบราณ พ่อค้าโบราณจำนวนมากจากทั่วประเทศจะมารวมตัวกันที่ถนนโบราณของเมืองจงหยวน และอีกจำนวนมาก ผู้คนจะมาซื้อในเมืองจงหยวน พี่เจียงอยู่นี่ หลังจากมาถึงจินชิหาวก็โบกมือให้เจียงเฟิงด้วยรอยยิ้ม เจียงเฟิงชำเลืองมองไปยังที่เกิดเหตุและเห็นว่าเป็นเวลาเพียงแปดโมงครึ่งเท่านั้น และถนนโบราณก็แออัดไปด้วยผู้คนแล้ว และเสียงตะโกนของพ่อค้าโบราณและคำถามของผู้คนก็ดังก้องอยู่ในหูของเขา เมื่อเขามาถึง จินชิเฮา เจียงเฟิงพูดด้วยความประหลาดใจว่า พี่ชายมีคนมากมายที่นี่ตั้งแต่เช้าตรู่ เข้าใจแล้ว เจียงเฟิงพยักหน้าในความประทับใจของเจียงเฟิงตลาดของเก่าในประเทศที่แท้จริงตั้งอยู่ในปันจีวน มีเมืองหลวงของจักรวรรดิการรวบรวมโบราณวัตถุจำนวนมาก เช่นนี้หายากมาก จินชิห่าวพูดด้วยรอยยิ้ม พี่เจียงวันนี้อาจมีสิ่งดีๆมากมายในที่เกิดเหตุ และฉันจะเปล่งประกายอย่างแน่นอนเมื่อฉันไปหาพี่เจียง ฉันรู้เรื่องของเก่าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มาดูกันว่าฉันโชคดีในภายหลัง เจียงเฟิง หัวเราะยิ้มเจียงเฟิงประสบความสำเร็จในด้านวัตถุโบราณ แต่น่าเสียดายที่มีคนจำนวนมากเกินไปในที่เกิดเหตุ และเจียงเฟิงและจินชิเฮาไม่ได้เข้าไปในศูนย์เลย ฉันต้องบอกว่ามีของดีมากมายในไซต์ แต่มีราคาแพงและไม่จำเป็นต้องซื้อ ยิ่งกว่านั้นของดีบางอย่างก็ถูกคนตาแหลมเหล่านั้นเอาไปขายในราคาต่ำๆมานานแล้ว ในที่สุดหลังจากมาถึงบริเวณใจกลางของถนนแอนทีค จู่ๆก็มีเสียงพูดติดตลกดังขึ้น เฮ้ นี่คนอ้วนสีทองไม่ใช่เหรอ หลังจากนั้นชายวัยกลางคนในชุดพิเศษและนาฬิกาโรเล็กก็เดินตามมาโดยหลายคน Ji Changfeng ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ชายชรา ใบหน้าของจินชิหาวมืดลงเมื่อเห็นคนที่กำลังมาเจียงเฟิงพูดด้วยความประหลาดใจ Ji Changfeng ผู้เฒ่าแห่งตระกูลจี ใช่มันเป็นของเก่านี้ บราเดอร์เจียงและฉันอยู่ในสถานะเป็นปรปักษ์กับของเก่ามาโดยตลอด ฉันจะจัดการกับมันทีหลัง จินชิหาวลดเสียงลงและพูดกับเจียงเฟิง เจียงเฟิงทำได้เพียงแค่ยักหน้าตอบรับเขาเคยได้ยินชื่อของ Ji Changfeng หัวหน้าตระกูลจีซึ่งเป็นหนึ่งในสิบตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในเซ็นทรัลเพลน สิ่งที่ทำให้เจียงเฟิงประหลาดใจก็คือ Ji Changfeng และจินชิฮาวไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน Ji Changfeng เยาะเย้ย วันนี้เป็นการประชุมโบราณวัตถุ คุณชายอ้วนสีทองอยู่ที่นี่แล้วทำไมฉันมาไม่ได้ น้องชายคนเล็กคนนี้คือใครทำไมฉันไม่เคยเห็นมาก่อนอาจเป็นผู้ประเมินที่คุณจ้างได้ไหมทีเจ้ายังเด็กมากเจ้าต้องเรียนไม่เก่งคนอ้วนจินวิสัยทัศน์ของเจ้าแย่มาก เขามองเจียงเฟิงด้วยสายตาเหยียดหยามราวกับว่าเจียงเฟิงกำลังตบหน้าจินชิหาว ไอ้หนูดูสิฉันเจอเด็กดีเมื่อไม่นานมานี้ Ji Changfeng มองไปที่เจียงเฟิงด้วยท่าทางยั่วยุ เขาชี้ไปที่ม้าสามสีในมือของคนที่อยู่ข้างๆเขา ดูสิทางสังกายของเก่าสมบัติอะไรอย่างนี้ฉันได้มาในราคาหนึ่งแสนหยวนและตอนนี้มันมีมูลค่าอย่าง น้อยสองสามล้านที่ขายคุณตกตะลึงหรือเปล่าด้วยรูปลักษณ์ที่ตื่นตระหนกของ Ji Changfeng ทำให้เจียงเฟิงพูดไม่ออกเขารู้ว่า Ji Changfeng จงใจทำให้ตัวเองอับอาย ดังนั้นจินชี่หาวจึงปลอมตัวมา พี่เจียงอย่าไปพูดกับเขาไปกันเถอะจินชิหาวพูดด้วยใบหน้าที่มืดมน เจียงเฟิงโบกมือ พี่จินเดี๋ยวก่อน มีอะไรเหรอพี่เจียง จินชิหาวถาม เจียงเฟิงมองไปที่ทางสังกายตรงหน้าเขาอย่างระมัดระวังและมองไปที่ Ji Changfeng พร้อมกับเยาะเย้ย Ji Changfeng ปรมาจารย์ของจีใช่ไหมอย่าตื่นเต้นเกินไปทางสังกายของคุณดูเหมือนจะเป็นของปลอมใช่ไหม อะไรนะ ปลอม เมื่อได้ยินเช่นนี้ Ji Changfeng ก็โกรธทันที ของปลอมเหรอเจ้าหนูเบิกตากว้างๆเพื่อดูว่าของปลอมตรงไหน ถ้าวันนี้เจ้าไม่พูดหนึ่งสองสามระวังตัวด้วยแล้วข้าจะทุบเจ้าทีหลัง ฟันหมา เขาดูโกรธราวกับว่าเจียงเฟิงกำลังพูดเรื่องไร้สาระ ราวกับว่าเมื่อเจียงเฟิงไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรผิดเขาทุบตีเจียงเฟิงจนจำพ่อแม่ของเขาไม่ได้ บทที่ห้าร้อยห้าสิบสี่อะไรนะปลอม เมื่อได้ยินเช่นนี้สายตาของกลุ่มคนที่อยู่รอบๆก็จับจ้องไปที่ร่างของ Ji Changfeng ในทันที ของปลอมจินชิห่าวตกตะลึงเจียงเฟิงพยักหน้าและพูดอย่างเคร่งขรึมพี่ชายทางสังกายของเขาน่าจะเป็นของปลอมฉันมั่นใจได้เมื่อได้ยินคำพูดของเจียงเฟิงทัศนคติของจีชางแทบจะระเบิดทันที เขาชอบสะสมของเก่ามากและมีความรู้ทางวิชาชีพเกี่ยวกับการประเมินค่าสมบัติเขาตกหลุมรักม้าสามสีตัวนี้ทันทีที่เห็นมันเจียงเฟิงกล่าวว่าม้าทางสังกายเป็นของปลอมเขาจงใจตบหน้าเขาไม่ใช่หรือ ในฐานะหัวหน้าครอบครัวที่มั่งคั่ง Ji Changfeng ไม่เคยดูถูกผู้มีอำนาจในลักษณะตัวต่อตัวเช่นนี้ ม้าสามสีที่มีตาของเธอนั่นน่ะของปลอมใช่ไหมไอ้หนูขอบอก ถ้าเธอไม่กินองุ่นที่นี่แล้วบอกว่าองุ่นเปรี้ยวถ้าเธอไม่บอกว่าอะไรปลอมวันนี้ฉันไม่ยอมง่ายๆเจ้าไป ดวงตาของ Ji Changfeng เย็นชาเล็กน้อยและวิญญาณชั่วร้ายที่มองไม่เห็นก็เข้าห่อหุ้มเจียงเฟิงทันที ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับจินชิเฮาขัดแย้งกันมาตลอดเขาเพิ่งแสดงออกต่อหน้าจินชิเฮาไม่ใช่ว่าเจียงเฟิงพยายามทำให้เขาเสียหายเมื่อเขาพูดแบบนี้เหรอ ปล่อยให้เขาเสียหน้าต่อหน้าจินชิเฮาไม่ต้องพูดถึงว่า Ji Changfeng โกรธแค่ไหนในทันที ผู้คนจำนวนมากในที่เกิดเหตุจำ Ji Changfeng ได้และพวกเขาทั้งหมดมองไปที่เจียงเฟิงด้วยสายตาที่ไม่ปราณีอย่างยิ่ง อาจารย์จี้ฉันคิดว่าเด็กคนนี้ไม่รู้วิธีแกล้งทำเป็นรู้วิธีตดเขามีสิทธิ์อะไรมาถามสายตาของคุณดีกว่าผู้ประเมินชั้นหนึ่ง ใช่แล้วเด็กชายคุณไม่รู้สึกเปรี้ยวที่นี่หรือกล้าที่จะถามผู้มีอำนาจของสังฆราชจีฉันคิดว่าคุณยังเด็กและโง่เขลาจริงๆกลุ่มคนเยาะเย้ยเจียงเฟิงพวกเขามองว่าเจียงเฟิงเป็นคนโง่เขลาจริงๆคนราวกับว่าเจียงเฟิงกำลังพูดเรื่องไร้สาระ ใช่ Ji Changfeng ชอบสะสมของเก่าและมักจะศึกษาวิธีการประเมินค่าสมบัติหลายคนในแวดวงรู้เรื่องนี้เป็นเพียงการที่พวกเขาโอ้อวดเกี่ยวกับ Ji Changfeng มากเกินไปแม้ว่า Ji Changfeng สามารถประเมินสมบัติได้ ไม่เป็นไรที่จะพูดคุยเกี่ยวกับสงครามบนกระดาษแต่เจียนเบา Ji Changfeng ตัวจริงไม่สามารถเข้าสู่เวทีไดย่าได้ เมื่อเห็นคนมากมายยืนอยู่ข้างเขา Ji Changfeng จึงเลิกสนใจและพูดว่าไอ้หนูได้ยินไหม คุณมีคุณสมบัติอะไรมาถามอำนาจของฉัน พูดมาสิ ทำไมคุณไม่พูดละวันนี้คุณไม่ทำทำให้มันชัดเจนว่าฉันเป็นอะไรปลอมฉันจะให้ใครฟันสุนัขของคุณ หวดหวดหวดพร้อมกับคำพูดของ Ji Changfeng อันธพาลชั้นยอดสามคนที่อยู่รอบๆ Ji Changfeng ล้อมรอบเจียงเฟง Ji Changfeng เจ้าสารเลวอย่าไปไกล จินชิห่าวหงุดหงิดมากต้องการที่จะขายหน้าเจียงเฟงต่อหน้าเขา Ji Changfeng เป็นคนนอกกฎหมายจริงๆเมื่อถูกทุกคนดูแคลนเจียงเฟงจึงดึงจินชิเฮาไว้โดยไม่เปลี่ยนสีหน้า พี่จินอย่าโกรธเลยผู้เฒ่าจีถ้าคุณไม่ว่าอะไรแสดงม้าสามสีของคุณให้ฉันดูใกล้ๆถ้าฉันไม่สามารถตัดสินได้ว่าม้าสามสีตัวนี้เป็นของปลอมใช่วันนี้ฉันเจียงเฟงจะจัดการให้เอง สถานีเคลื่อนที่จะจดจำเอ็นการอ่านนวนิยายที่ยอดเยี่ยมให้คุณในไม่กี่วินาที พี่เจียง จู่ๆการแสดงออกของจินชิห่าวก็ตึงเครียดเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้ เขารู้ว่าเจียงเฟงมี Universal Supreme Black Card และเจียงเฟงมีทักษะทางการแพทย์ที่น่าทึ่งแต่เขาไม่รู้ว่าเจียงเฟงสามารถประเมินสมบัติได้ นอกจากนี้ Ji Changfeng คนนี้ไม่ใช่คนดีจินชิเฮากลัวว่าเจียงเฟงจะต้องทนทุกข์ทรมานมากเมื่อทั้งสองขัดแย้งกัน บทที่ห้าห้าห้าเจียงเฟิงหัวเราะเบาๆและพูดว่าอย่ากังวล brother จินฉันไม่มีความรู้มากนักในการประเมินสมบัติแต่ฉันก็ยังเข้าใจนิดหน่อย แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรผิดแต่ Ji Changfeng ก็ไม่ได้ที่จะลังเลอยู่ครู่หนึ่งเมื่อเขาเห็นความมั่นใจเต็มเปี่ยมของเจียงเฟิงที่หน้าอกของเขา เป็นไปได้ไหมว่าเด็กคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเขาเป็นปรมาจารย์ด้านการประเมินสมบัติจริงๆไม่ต้องพูดถึง Ji Changfeng เก่งด้านวัตถุโบราณจากยุค Qingming Tang Sancai เป็นของราชวงศ์ถังและ Ji Changfeng ไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับสิ่งต่างๆของราชวงศ์ถัง เมื่อมองไปที่ Ji Changfeng ที่ลังเลเจียงเฟงยิ้มเบาๆและพูดว่าอะไรนะพระสังฆราชจีไม่กล้าให้ฉันดูและสังเกตเหรอ ทำไมล่ะฉันยังกลัวตัวละครตัวน้อยของคุณอยู่เหรอ Ji Changfeng ยิ้มอย่างดูถูกหลังจากคิดอย่างรอบคอบและมองไปที่อายุของเจียงเฟงเขารู้สึกดูถูกเจียงเฟงมากยิ่งขึ้นในใจของเขา แวดวงประเมินค่าสมบัติที่มีชื่อเสียงคนใดในเมืองจงหยวนที่ไม่ใช่ของเก่าในวัยสี่สิบหรือห้าสิบของเขา เด็กที่อยู่ตรงหน้าฉันยังเด็กมากเขาจะเป็นเจ้าแห่งการชื่นชมสมบัติได้อย่างไร นอกจากนี้เขายังชอบของเก่าและมักจะเกี่ยวข้องกับวงการประเมินสมบัติในเมืองจงยวนเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับดาวรุ่งชื่อเจียงเฟิง Ji Changfeng ขยิบตาและผู้ใต้บังคับบัญชาที่ถือม้าสามสีอยู่ข้างๆเขาส่งม้าสามสีให้เจียงเฟิงหลังจากจับม้าสามสีแล้วเจียงเฟิงก็เริ่มมองดูอย่างระมัดระวัง ทางสังกายขุมทรัพย์แห่งเทคโนโลยีการเผาเซรามิกโบราณในดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ ชื่อเต็มคือ Tang Dynasty Sangai Glazed Pottery ซึ่งเป็นเครื่องปั้นดินเผาเคลือบอุณหภูมิต่ำชนิดหนึ่งที่นิยมในสมัยราชวงศ์ถัง สีเคลือบมีเหลืองเขียวขาว สีน้ำตาล สีฟ้า สีดำและสีอื่นๆและสีเหลือง สีเขียวและสีขาวเป็นสีหลัก ดังนั้นผู้คนจึงเรียกว่าทางสังกาย เนื่องจากทางสังกายถูกขุดพบครั้งแรกและมากที่สุดในลั่วหยาง จึงเรียกอีกอย่างว่า ลูโอยังทางสังกาย ในระหว่างการก่อสร้างสวนลั่วหยางของทางรถไฟหลงไห่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า สุสานของราชวงศ์ถังจำนวนหนึ่งถูกค้นพบในเป่ยมานซาน เมืองหลวงเก่าของลั่วหยางในทางสังกายตัวแทนและพบมากที่สุดคือม้าสามสี ภายใต้สายตาที่จับตามองของทุกคน เจียงเฟิงลูบพื้นผิวของม้าสามสี แล้วดมมันใกล้ใกล้จมูกของเขา พี่เจียงสบายดีไหม จินที่ห่าวถามเสียงเบา หลังจากการตรวจสอบเจียงเฟิงพูดอย่างเคร่งขรึม พี่ชายฉันสามารถยืนยันได้แล้วว่านี่เป็นของปลอม ปลอม แค่เปิดปากของคุณแล้วมานี่คือฝีมือของคุณเหรอเด็กน้อย Ji Changfeng เย้ยหยัน เขาจ้องมองที่เจียงเฟิงด้วยความดูถูกราวกับว่าเจียงเฟิงเป็นตัวตลกที่รู้วิธีโม้เท่านั้น ผู้ใต้บังคับบัญชาของ Ji Changfeng ทุกคนมองไปที่เจียงเฟิงด้วยท่าทางที่ไร้ความปราณีราวกับว่าพวกเขาสามารถจับเจียงเฟิงและทุบตีเขาได้ตราบเท่าที่ Ji Changfeng ออกคำสั่ง จดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม เมื่อมองไปที่ Ji Changfeng ที่เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามเจียงเฟิงเยาะเย้ยและพูดว่าผู้เฒ่าจีทุกคนบอกว่าคุณชอบสะสมของเก่าและเป็นผู้เชี่ยวชาญในการชื่นชมสมบัติแต่คุณไม่สามารถบอกได้ว่าทาง สังกายนี้เป็นของปลอมฉันเลยต้องสงสัยคุณสมบัติล้ำค่าที่แท้จริง ปลอมเหรอไอ้หนูกินตามอำเภอใจแต่พูดตามอำเภอใจไม่ได้อย่าโทษฉันที่ทำฟันสุนัขหัก Ji Changfeng พูดอย่างเย็นชาเจียงเฟิงพูดอย่างใจเย็นดูเหมือนว่าพระสังฆราชจีไม่รู้อะไรเกี่ยวกับม้าสามสีของราชวงศ์ถังจริงๆสำหรับม้าสามสีชนิดนี้เราสามารถแยกแยะและสรุปผลจากสีด้านได้อย่างง่ายดาย อัญประกาศคู่สี่ด้านทำไมฉันไม่เคยได้ยินคุณพูดเรื่องไร้สาระไม่ได้ใช่ไหม Ji Changfeng จ้องมองที่เจียงเฟิงด้วยความไม่เชื่อ ดูเหมือนว่าเจียงเฟิงกำลังเล่นกลและมันเป็นเรื่องไร้สาระของเจียงเฟิงที่จะแยกแยะม้าทางสังกายออกเป็นสี่ด้าน เจียงเฟิงรู้ว่า Ji Changfeng ไม่เชื่อเขาและในใจของเขาก็ดูถูกตัวเองอย่างมากทันใดนั้นดวงตาของเขาก็ระเบิดเป็นแสงเย็นและออร่าขนาดใหญ่ก็พุ่งออกมาจากร่างของเจียงเฟิงไม่เชื่อเหรอ ไม่เป็นไรวันนี้ฉันจะมอบมันให้กับพระสังฆราชจีรับบทเรียนที่ดี